ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะมื้อเสาร์วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับก่อนที่ตลาดบ้านเหล่านางามนะครับหรือว่าตลาดบ้านทุ่มตลาดน้ำลุกเก่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้ควายเขามาหลายนะครับ ควายเขามาหลายโดยเฉพาะควายเผือกนะครับควายเผือกมื้อนี้เขามาหลายนะครับ เขามาหลาย ช่วงนี้งานประกวดหลายควายเผือกเขามาหลายครับอยู่ตลาด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีนะครับ 50,000ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามาก็มีนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังเอาฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เลยครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไป เบิ่งราคาควายเอาเปิด คลิปมื้อนี้เอาควายเผือกล้วนๆก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้แม่สาวนะครับแม่สาวจักเดือนแล้วเนาะพี่นี่
15-16 เดือนแล้ว
15-16 เดือนสูงเท่าใดครับ
137
137ลูกกันก้องสยามบ่ครับ ลูกก้องสยาม ควายปี นะครับ ควายยังปีกว่าอยู่นะครับ ลูกก้องสยามสูง137เปิดราคาเท่าไหร่วะพี่
47,000
47,000 บาทนะครับ47,000 บาทลูกก้องสยามตัวเมียนะครับอายุก็10 เดือนกว่านะครับ สูง136 37นะครับ สูง136 37ลูกสาวก้องสยาม แข้งขายาวๆหน้าเขากว้างๆ หลังคมๆนะครับลูกก้องสยามเปิดไป40,000 กว่าบาทเนาะพี่เนาะ
47,000ครับ
47,000 บาท47,000 บาทเล็บ แข้งขาหน้าหลังบ่ต้องห่วงนะครับเล็บงามเล็บงามดี หางช่วงท้ายดีนะครับ ตัวนี้47,000เนาะ ไอตัวดำนี่เด้พี่ ตัวดำนี่ลูกพ่อใดนี่
ลูกเศร้าด่วนครับ
ลูกสร้างอุดรครับตัวดำ อายุได้ครับนี่
9 เดือน
9 เดือนมาครับลูกสร้างอุดร9 เดือน ลูกสร้างอุดรครับ9 เดือนครับ ของหอยเตยเนาะ ลูกสร้างอุดร สูงเท่าใดล่ะบุนี่สาม
นี่130 ปีแล้วครับ
ลูกสร้างอุดรครับ ลูกสร้างอุดรควายจักเดือนครับพี่นี่
9 เดือนครับ
9 เดือนครับสูง โอ้สูง ยาวเข้าดีครับ ลูกสร้างอุดรนะครับหน้าเขากว้างดีนะครับฟันซองข้างเดียวตะลักตาแต้มแก้มจำครบเปิดราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เปิดไป30,000ครับ
เปิดราคาไป30,000นะครับ
ต่อรองได้
แม่ดอนนี่40,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้30,000นะครับของหอยเตยเราเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับของพี่ก่อน
094
094
526
526
8862ครับผู้เขียวครับ
8862ครับหอยเตยผู้เขียวนะครับเอาทั้งโทรสอบถามไอ้เราลงมึงนะครับเด้อ <coughs> มาเบิ่งของพ่อเราบัด ดอนน้อย ลูกพ่อใดครับป้านี่
เอารถมาได้
ดิ ลูกบ่ลูกพ่อ
สงสัยลูกข้างบ้านปะ
ลูกข้างบ้านมาเราว่านั่น แม่สาวน้อยจักเดือนแล้วเนาะซ้ำนี่
ประมาณ8 เดือนครับ
ประมาณ8 เดือนเนาะแม่สาวน้อยนะครับโอ้เป็นตาฮักครับ บ่มีสีดำเลย บ่มีสีดำเลย คุณ เขาหางช่วงท้ายงามดีครับ เปิดจักบาทละพ่อนี่
เปิด25ครับตัวนี้
เปิด25,000 บาทเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
แม่ดอนน้อยนะแม่สาวดอนน้อย แม่สาวดอนน้อยคุณหน้าขวัญซองข้างคู่หนึ่งนะครับ เออข้าวใหญ่ไล่กว้างดีครับตัวใดอีกครับบ้านนี้ตัวนี้ที่บ้านนี้ ตัวนี้แม่สาวน้อยอันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้ลูกไข่มุกครับ
ตัวนี้ลูกไข่มุกขาวใบหลอดเอกสารครบเนาะ ลูกใบหลอดเอกสารบ่มีลูกไข่มุกขาว
เด็กลูกไข่
ลูกไข่มุกขาวนะครับ ลูกไข่มุกขาวครับตัวนี้ครับ เขาหางช่วงท้ายดีนะครับเขาหางช่วงท้ายดี ควายอายุประมาณ
ประมาณที่ส้นขวบนะครับเนี่ย
สี่ส้นขวบนี่แหละครับ
11 เดือน 11ที่ส้นขวบ
มีปานดำอยู่ทาง
ป่านดำอยู่พ่อ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป37ครับตัวนี้
เปิดไป37,000 บาท37,000 บาทหมดแล้วมันบ่ครับของเจ้า ตัวนี้
ปุ้ย
ปุ้มปุ้ยแม่ดำน้อยนี่โอ้อ้วนลูกตัวใดครับนี่
นี่ลูกเก้าครับ
ลูกเก้าเจริญอายุได้ครับนี่
ไปไม่เห็นไว้ตัวนี้7 เดือนครับเนี่ย
7 เดือนครับ ลูกเก้าเจริญ7 เดือนโอ้ คุณ เนื้อหนังดีครับอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำครบลูกเก้าเจริญ ใบหลอดเอกสารบ่มีนะครับเพราะว่าลูกสาวเก้าเจริญเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
30ครับผม
เปิดราคาไป30,000เนาะตัวนี้เนาะเอากล้วยดอน2 ตัวกล้วยดำตัวหนึ่งของพ่อเบาเราฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
065
065
095
095
5650ครับผม
5650เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเอาโชคๆคนหมานนะครับเด้อมื้อนี้ครับ
ครับผม 25,500ไว้
พอพันเผือกครับ เผือกตัวผู้ครับตัวนี้ เผือกผู้นะครับ25,000 บาทนะครับ 25,500 25,500พะนะนี่เด้ผู้เล่าเสียวเอาเมีย25,500กล้วยพอเบาเพื่อนนะครับเอาเบอร์โทรกับเบอร์โทรพ่อเบานะเด้อ เบอร์โทรกับเบอร์โทรพ่อเบาเล่าล่ะจังโทรสอบถามรายละเอียดกับพ่อเบาลองลองมึงนะครับ เอามาเบิ่งของ เสี่ยอ้วนเราลองมึงนะครับ พร้อมไปเนาะถ้าเขางามนี่เนาะ กำลังแต่งตัวอยู่ครับคุณ กล้วยดำกับกล้วยดอน
เคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อนี่เคล็ดลับ
กล้วยดำนี่ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกหยกมงคลครับผม
ตัวดำนี่ลูกยกมงคล
เอกสารหาย
เอกสารหาย
ครับผม
อายุได้ครับนี่
อายุ14 เดือน
อายุ14 เดือนครับลูกยกมงคลเอกสารบ่มี
ตาดีครับ
หน้าตาดี ลำโตดี
เด้อใส่น้ำมันประกอบ
ลำโตดีเป็นกำลัง แต่งองค์ทรงเครื่องมันอยู่นะ เขาหางช่วงท้ายดี เขาหางช่วงท้ายดีนะครับ
เอาไปเลี้ยงครับราคาเบาๆมาเนี่ย
อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดเบาๆ26,000ครับผม
26,000 บาท
ต่อรองได้เบิดมือครับโทรมา
26,000ต่อรองได้เบิดมือเนาะเอาแม่เผือกนี่เด้บัดนี่ แม่เผือกลู
แม่เผือกนี่ครับลูกไข่มุกขาวเด้อพี่น้องเด้อ
กสาวไข่มุกขาว
เปิดราคาเบาๆมานี่
สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
136บวกลบนี่แหละครับผม
136 37 บวกลบฟันน้ำนมอยู่เด้เนาะ
ครับผม
ฟันน้ำนมอยู่พันนะเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้43,000ครับ
เปิดไป43,000 บาท43,000 บาทแม่นี่เท่าไหร่ก็26,000
26,000ครับผม
แม่นี่43,000 บาท
คอใหญ่ไรหนาเด้อ
ครับ43,000 บาทโอ้ขวัญก็ดีครับลูกไข่มุกขาวเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
สารครบแล้วครับเนี่ย
ฝากเบอร์โทรนะ
086
086
983
983
6548
6548 เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเอาโชคโชคคนหมานได้ครับเด้อ
ครับมาไว้ชุมแพคือเก่าครับโทรมาครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ เอาแม่เดียวสูงเท่าไหร่นะครับนี่
ไม่ได้วัดไง
140บวกลบอยู่เลยเนาะ
แม่นละแม่น
ท้องไปครับพ่อ
หัวก็ผสม
หัวจะผสม
แม่นผสมได้
ผสมพ่อใดไว้เนาะครับ
ผสมลูกของเกียวฟ้า
ผสมลูกแก้วฟ้าคุ้ยดอนไว้นะครับผสมลูกแก้วฟ้าคุ้ยดอนแล้ว ลูกผ่านลูกมาสองตัวนี่แหละเนาะเอา ผ่านลูกมาประมาณสองตัวนะครับกล้วยแม่เดียวนะครับอันนี้เปิดราคาเท่าใดพ่อนี่
เป็นราคา55,000
55,000เปิดราคาไป55,000แม่เดียวนะครับ แม่เดียวผสมกับกล้วยดอนลูกแก้วฟ้าไว้นะครับ ผสมกับกล้วยดอนลูกแก้วฟ้าเปิดราคาไป55,000เนาะพอเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
085
085
926
926
5395
5395เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาพอเราลองมึงอันนี้ของพ่อป่ะนี่
แม่นนะ
เอาตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับแม่สาวลูกพ่อใดครับนี่ เอามาดีด้วยครับ
ลูกเพชรลำโขง
ลูกเพชรลำโขงมานะครับ <coughs> ลูกสาวเพชรลำโขงนะครับ ลูกสาวเพชรลำโขง
นี่ใบนี่หรอ
ใบหลอดเอกสารครบนะครับได้ยักเดือนแล้วพ่อนี่ เนี่ย11 เดือนนะ11 เดือนนะครับลูกสาวเพชรลำโขงขนาดแล้วว่า หน้าตาดีหน้าเขากว้างอัตลักษณ์ตาแจ่มแก้มจำ11 เดือนมาที่ครับ11 เดือนใบหลอดเอกสารครบนะครับ ลูกเพชรลำโขงลูกสาวเพชรลำโขงนะครับ ลำตัวกิ้งเอาหางช่วงท้ายงามดีครับพุ่นโอ้ แข้งขาใหญ่ดีนะครับ แข้งขาใหญ่ดีเปิดราคาเท่าไหร่พ่อนี่
เปิดไป65,000
เปิดไป65,000 บาทนะครับเปิดไป65,000 บาทเบอร์โทรกับเบอร์เก่าเนาะพ่อเนาะเอาเบอร์โทรอีพ่อเราเบอร์เก่าเด้อผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเราลองเบิ่งนะครับ ลูกสาวเพชรลำโขง65,000 บาทนะเราว่า มาเบิ่งเผือกแม่ นะครับ เผือกครับ อันนี้เป็นลูกสาวเพิ่นครับเผือก นะ แม่เผือกนี่ ผสมกับเจ้า สร้างมงคลไว้นะครับ เจ้าสร้างมงคลเป็นลูกเงินอุทัยนะครับแม่เผือกนี่ผ่านลูกมา2ตัวแล้วนะครับตัวที่3ในท้อง รับประกันส่วนสูง140บวกลบนะครับ แม่เผือกนิสัยดีนะครับเพิ่งผสมผ่านรอบนึงนะครับเพิ่งผสมผ่านรอบนึง ยังตรวจท้องบ่ได้นิสัยเชื่องกินเก่งครับ แม่เผือกตัวนี้นะครับเปิดราคาไว้53,000 บาทนะครับ เปิดราคาไว้53,000 บาทแม่เผือกตัวนี้รับประกันตำหนิที่คนนะครับ กินยาเก่งนะครับระบบภายในบ่มีปัญหาอย่างนะครับ ระบบภายในบ่มีปัญหาอย่างนะครับเปิดราคาไว้53,000 บาทนะครับ อันนี้แม่สาวน้อยครับ อันนี้แม่สาวน้อยเป็นลูกเจ้าเพชรมงคลหรือว่าเป็นหลานเจ้าแบงค์นะครับ เป็นหลานเจ้าแบงค์ควาย เกิดเดือนมกรานะครับควายเกิดเดือนมกรา อันนี้เปิดไป25,000 บาทนะครับเปิดราคาไป25,000 บาท พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไว้ไปเป็น แม่พันธุ์แม่คอกก็โทร 0897151744นะครับโทรมาสอบถามต่อรองราคาได้นะครับแม่เผือก53,000แม่ดำนี่ นะครับ25,000โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับเด้อ เอาแม่ พ่อพันธุ์เผือกคู่นี่ แพร่พันธุ์เผือกคู่นี่จักบาทนี่ นะป้า คู่นี้26,000 บาท พ่อพันธุ์นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นั่นลูกพูนโอ้ย ฝาแฝดตลอดปานฝาแฝดเนาะเท่าไหร่ก่อนนี่ คู่นี่226อันนี้แม่ลูกกี่ครับนี่ แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่จักบาทครับสท
ว่าไว้24
ว่าไว้24นะแม่ลูกลูกแม่24,000 บาทเราห้องไว้ควายลูกแรกลูกแม่ย่างดี24,000 บาท24,000 บาทนี่แม่เอาแม่ พูดน่ะ24,000 บาทพะนะเอาให้เท่าใดเราก็ขายเด้เราขายบ่ยากเด้24,000 บาทเราห้องไว้ คู่ดอนในห้อง26,000 บาท26,000 บาท ต่อรองได้พะนะเราว่าเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
081 ครับ
081
047
047
6083
6083เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาครับ เจ้าของควายเพิ่นลงมึงเด้อครับเด้อ โทรมาหาเพิ่นลงมึง ได้จังใดมาเนาะนี่ แม่ลูกลูกผู้หรือลูกแม่ครับนี่ แม่ลูกลูกผู้ย่างดีตัวนี้
17 มื้อ
ได้17 มื้อแม่เพิ่นหนาดีเนาะอ้วนดีหนาดี ควายลูกสองสิครับติดแม่นี่
แม่ครับลูกสอง
ลูกสองติดแม่ ลูกแม่ลูกลูกสองติดแม่ครับแม่ลูกนี่จักบาทแล้วครับนี่
แม่ลูกเปิดไว้30,000ครับ
แม่ลูกเปิดราคาไว้30,000 บาทขนาดเราห้องไว้ ลูกได้17 มื้อขนาดเราอ่ะ ลูกได้17 มื้อ เปิดราคาไว้
30,000 บาท
30,000 บาทเนาะได้มาคู่เดียวนี่สิครับ เอา
แม่นะ
แม่นางตัวนี้ลูกพ่อใดครับตัวนี้ฟันน้ำนมเนี่ย
ลูกอันเขาดิน
ลูกเขาดินโอ้ฟันน้ำนมอยู่ตัวนี้สูงเท่าไรเนาะครับเนี่ย
138 30
138 39ลูกเขาดินนะลูกเขาดินนะครับ ลูกเจ้าเขาดินลำโตดี นะเขาบ่ต้องห่วงหรอกครับลูกเขาดินนะครับ เขาหางช่วงท้ายดีนะครับเขาหางช่วงท้ายดี หางยาวเลยเขาพร้อมที่ไปสมเลยตัวนี้
เพราะนั่นดอกมันนั่นอยู่ค่อยหน่อยๆอยู่ค่อยหัวก็ได้16
ไฟเนาะ
เดือน 16 เดือนมาก
นี่สาวเจ้าเขาดินอันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้43,500
เปิดไป43,500ตัวนี้43,500ลูกเจ้าเขาดินเมื่อแล้วรอบสองตัวนี้เนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
0611
0611
810465ครับ
810465 เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะกับนายห้อยเป็นลองเบิ่งนะครับลูกเขาดินแต่แม่นี่แม่ลูกลูกเถิกนะครับ
ครับผม
โทรมาหาเพิ่นลองเบิ่งนะครับเด้อเอาโชคๆมานะครับเด้อ
ผม
นี่งั
ฮัลโหลครับ
วน้อยนะครับเต็มรถหาตัวนี่1 2 3 4 5 6
นะครับที่ได้ว่าผ่านจังหวัดนะครับ
<coughs> ตัวละจักบาทเหรอครับนี่
จะเป็นช่วงนะครับที่
ฮะ
5,000ครับ
ตัวละ5,000
อีกสักครู่นะครับหัวหน้าประชาชนจังหวัดนครพนมที่เดินทางมาบริการ
เถิกจักตัวแม่นักตัวนี่
ตัวผู้
ในตอนนี้พี่น้อง
มีแต่ถือถึงหมด
ขอเช็คดีๆนะครับปลายทางของรถนะครับที่ทุกท่านนะครับ
โอ้ตัวละ 5,200 บาทนะครับเหมา 1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ
เพราะว่า เสียเวลา ครับทุกของเราครับพอดี
เป็นควายไทยแท้นะครับ
นะครับเดินทางไปนะครับไปรถทุกคนนะครับท่านผู้ชมไผ่นะครับขอกรุณา
เป็นควายไทยแท้งัวไทยแท้เลย นะครับ
มาที่ต่อครับหัวหน้าบริษัทจังหวัดของเรา
มีแต่ตัว ละ 5,000กว่าบาท
ก็จะแค่ไปในที่เดินทาง
6 ตัว
ทุกคน
5 6 30,000 ต้นๆเนี่ยเหมาแม่นี่
นะครับเพิ่งดีๆนะครับการจอดรถนะครับเบื้องๆนะครับที่
เอาฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ยค่าเพิ่นสนใจ
ของรถของป่านะครับ
084ครับ
ป่าที่แม่นะครับถ้าอ่านบอกก็บอก
084
683
ผู้อื่นครับ
683
1606
1606 เอาผู้ใดสนใจนะครับมีแต่ตัวถึกหมดนะตัวละ
นะครับที่เป็นได้นะครับเนาะ ที่นี้มันจอดหลายนะครับต้นหลังนะครับหัวลงนะครับไปจอดนะครับไปจอด
5,000 ต่อรองได้ 6 ตัว นะครับ ต่อรองได้นะตัวละ 5,000เป็นห้องไว้เนี่ย6ตัวเหมาหมดนี่
ยินดี ต้อนรับทุกท่านทุกคน
30,000ต่อเอา
ผู้ละคนก็ได้เท่าไรนะครับ
5 6 30เนี่ย ต่อรองเราเอานะครับ
ดีใจนะครับขอที่นี่
เอาโทรมาหาเพิ่นลองเบิ่งผู้ใดมักงัวไทย
ที่ราคา นะครับขอที่ราคาจากน้อยนะครับหัวเฮา
งัวไทยแท้นะครับ ครับโทรหาเพิ่นลองเบิ่งเด้อครับเด้อ
ที่ราคาไปจ้ะ นะครับ
เอาไปเบิ่ง
มีเพราะนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาสนับสนุนกัน
ควาย
ขอ
ได้หยังมาพี่
นะครับ
ขายหมดแล้ว
กันเรื่องนี้
อันนี้จ้อยนี่ของผู้ใดล่ะนี่
ทุกนี้นะครับจากคนที่จะเป็นผู้คน
เตี้ย ขายแล้วอันบ่นี่ โอ้ย
แล้วก็ไปผู้ไทยนะครับขอให้ออกไปผู้ไทยนะครับ
ยายจ้อยนี่ขายแล้วพะนะครับ เมียยายจ้อยนี่ขายแล้ว
บัตรประชาชนของท่าน หรือใบขับขี่
ยังไปเบิ่งในตลาดอีกรอบมึง
นะครับเอาไปเลย
นะครับ
มันยังเดินนะครับมีฉะนั้นนะครับว่ามีใบ
ควายหลายครับเพิ่น ได้ยังได้มาเนาะนี่
แต่ประชาชนหรือเอกสารที่ที่นี้นะครับ
ใส่ละครับของผู้ใดเนาะอีพ่อนี่
ออกไปได้เลยนะครับผิดกฎระเบียบทางตลาดของเรา
ไหนพ่อ
นะครับมาได้ทุกอย่างนะครับ
เตี้ยขายแล้วเพิ่นขายแล้วพะนะครับ
ไอ้พนักงานคนไหนเรียบร้อยครับท่านมาบอกผม
เอาเพิ่นขายหมดแล้ว
นะครับมีบริการให้พ่อแม่พี่น้อง
พอพันธุ์นี่ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ
ที่นะครับ
ของเจ้า
ได้จับเทียบกับตัวที่บาทนะครับ พอได้ใช้ค่าน้ำค่าไฟค่าทุกที่ที่นะครับมาลำรวยนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้อง
พอพันธุ์
มี
พอพันธุ์
ซื้อขายกัน
อย่างดีนะครับ
อะไรก็ตามเป็นอีกเรื่องนึงนะครับการเรื่อง
ควายก็หลายอยู่ครับควายก็หลายก็มีแต่ควายร้อย
การท่องเที่ยว มีเรื่องรับนะครับเป็นหัวรับพ่อแม่พี่น้องของพวกเรา
กลางๆแล้วก็ร้อยน้อยนะครับ
อากาศมันหนาว นะครับ
ร้อยกลางร้อยน้อยแต่ว่ามื้อนี้ควาย
สังเกตเป็นดี นะครับในด้านนี้ดีหลงได้นำเข้ามานะครับตั้งตลาดห้องคือรถยนต์ไปการค้าขายของเรา
ดอนควายเผือกหลายครับมื้อนี้ควายดอนควายเผือกหลาย
นะครับเมื่อเขาเลิกน้ำอย่างรู้จะมายังละก็มีการซื้อขายกัน
นะครับ
แล้วก็นะครับพอเลิกเขาเราก็มีเดียดเลย
เดี๋ยวให้เพิ่นประกาศแล้วๆก่อนนะครับ
นะครับ
จังสิย่างไปทางพุ่น
งานเราบ้านเนี่ยช่วยเดินลงก็ไหวด้วย
อ๋อดีครับ อันนี้จังสีแม่ลูก
นะครับโชคมากันนะครับแล้วที่นี่เป็นเขาหลายนะครับน่าจะไม่ใช่เขาไม่
แม่ลูกน้อยๆของผู้ใดพอของเจ้าที่
มาทำกันแล้วก็ผู้ลงทุน
โอ้หาเจ้าของเพิ่นบ่พอไปทางใดบ่ครับ
ประกอบที่นะครับแล้วประกอบ
แม่อ้างอย่างนี้อีกแม่นึงแม่ลูกลูกเถิกติครับ ลูกตัวผู้ แม่สองสูง137 38อยู่เด้เนาะ แม่ลูกลูกผู้เนาะสิเป็นควายลูกสองติดแม่นะ เป็นควายลูกตัวที่สองติดแม่นะแม่เพิ่นยางในยางหนาดี หนาไอ้อ้างดีลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ย่างดีนะครับแม่ลูกเปิดไว้ยักบาทป้าเนี่ย ได้ครับ แม่ลูกเปิดไว้55,000นะครับ แม่ลูกเปิดไว้55,000 บาทนะครับแม่ลูกลูกผู้ย่างดีได้มาสองตัวนี่สิครับ เอา55,000เนาะ แม่เพิ่นทับอีกไปครับนี่ แม่ทับแล้ว โค้มโตบ่ครับ แม่เพิ่นโค้มโต พ่อเดียวกันนี่ล่ะบ่พ่อเดียวกันนี่นะครับในท้องแต่ว่ายังบ่ได้ ทับตัวเจ้าสั้นมาดิครับทับตัวเจ้าสั้นมาพะนะแม่เพิ่นแม่ลูกเปิดไว้55,000พะนะเราเปิดไปเอาฝากเบอร์โทรไว้นะป้า
083
083
599
599
5653
5653เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งลูกเจ้าสั้นเด้ครับเนี่ยลูกเจ้าสั้นในท้องก็ทับเจ้าสั้นไปอีก55,000พะนะเราเปิดราคาไว้จังโทรมาสอบถามต่อรองราคาเพิ่นลองเบิ่งนะ เอานี่นะครับคือบรรยากาศตลาด บ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สถานการณ์ราคาควายนะครับมื้อนี้ก็ ยัง บ่ขึ้นนะครับ ยังทรงโตอยู่บ่ลงหลายแล้วก็บ่ขึ้น นะครับเพราะว่ามีแต่เวียดเขามาซื้อ คนไทยเอามาขายแต่ว่าคนไทยบ่ใครซื้อกันนะบ่ใครซื้อไปเลี้ยงกัน มีแต่เขามาชม มาเทียบราคา ใส่ควายเจ้าของอยู่คอกซื่อๆว่าสิขาดทุนน้อยขาดทุนหลายปานใดนายฮ้อยมันซื้อได้หลายปานใดนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องก็มารับชมรับฟังก็เทียบราคาใส่ควายอยู่คอกเจ้าของลงเมืองว่าอยู่ตลาดเป็นห้องเท่าใด เป็นขายกันอาจสิบ่เกินราคาห้องหลายปานใดหรอกครับ เฮาก็จัง กะราคาเบิ่งนะครับกะราคาเบิ่งขาดทุนบ่เป็นหยังหรอกครับพ่อแม่พี่น้องนะครับซื้อเอาไหมหาเอาไม่ได้นะครับอย่าพึ่งท้อแท้ถ้าบ่โสขาดทุนช่วงนี้ก็ลงเลี้ยงไว้ก่อนกับผู้ซื้อก่อนหน้านี้ขาดทุนอยู่แต่ว่าผู้ซื้อช่วงนี้บ่ขาดทุนถ้าเลี้ยงไว้นะครับ นี่เป็นการให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องคนมักงัวมักควายคือกันเนาะครับเนาะ ผู้มักเลี้ยงก็เลี้ยงไปบ่เป็นหยังครับออกแม่แพร่ลูกก็ได้ ราคาบ่ขาดทุนหรอกครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็ คือสิขอจบคลิปไปเพียงเป็นเท่านี้นะให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อสุผู้สุคนกันแล้วกันขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัย ขอบคุณสวัสดีครับ